เอาจดจดจดก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากชอบมาก
แนะนำบะหมี่น้ำใสนะครับอร่อยมันมีความเป็น พริกไทยอ่ะ มีส่วนผสมของพริกไทยแล้วกินแล้วแบบมันจะค่อยๆเหงื่อไหลออกมาแบบ มันร้อนค่อยๆร้อนอ่ะ
โทษนะคะเกาเหลาค่ะฝาเผ็ดโทษนะคะ
ได้ไปเลยเอา
ให้พี่
ฮะ น้ำซุปเขาอร่อย โอ้โหกินไม่เหลือเลยไก่
ว้า
เดี๋ยวนี้ได้กินข้างถนนเนาะงงอ่ะ
<laughs>
ดูดิข้างถนนเลยก็คือตอนจีบใหม่ๆอ่ะได้กินข้าวห้องแอร์นะ
เหรอ
แต่ตอนนี้หมดโปรแล้วก็เลย
ไม่อาหารห้องแอร์บางทีก็อร่อยสู้อาหารข้างถนนไม่ได้นะ อาหารข้างถนนก็อร่อย ใช่ไหมพี่ <laughs> สองสามีภรรยาครับ ช่วยกันปรุงช่วยกันแต่ง แล้วก็ไปเสิร์ฟ ดูดิ จะไม่อยากจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านเนี้ย อร่อยเฉย มีอาหารอย่างอื่นด้วยนะ มีผัดซีอิ๊วด้วยไงหมูกระเทียมไข่เจียวด้วย <laughs> ไม่รู้ขายมานานยังเปิดมากี่ปีแล้วพี่ร้านนี้
จะ8 ปีแล้วครับ
8นะครับแต่ความจริง แล้วสูตรพวกนี้พี่ทำหาเอาเองเหรอพี่หรือว่าทำกันเอง
เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเลย
อ๋อเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยว ไง แล้วก็แบบทำจนอร่อยอย่างเงี้ยเหรอพี่
ก็คือลองทำกิน
กินไปเรื่อยๆจนเปลี่ยนปรับปรุงไปเรื่อยครับพี่จนพบ สุดยอดไปละ